สวัสดีนะคะสำหรับวันนี้ค่ะสำหรับช่วงเช้าๆนะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างดีมากๆจ้ะ เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ทุกท่านมาชมสวนค่ะในช่วงยามเช้าๆนะคะ พระอาทิตย์ส่องแสง อากาศค่อนข้างดีค่ะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ชมดอกไม้ต้นมะระกอค่ะสวยๆนะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาชมดอกต้อยติ่งจ้ะ ดอกต้อยติ่งนี้ถือว่าเป็นดอกไม้ที่สวยงามมากๆนะคะ มีดอกสีชมพูค่ะทุกคน ชมพูอมม่วงนะคะ คือสวยงามจริงๆค่ะ เราก็ เก็บ นะคะ ภาพดอกไม้สวยๆมาฝากให้เพื่อนๆนะคะ ทุกท่านได้ชมกันในยามเช้านะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้าง อากาศดีนะคะ ดอกไม้สวยค่ะ ก็ชมกันไปนะคะสำหรับช่วงเช้าๆนี้นะคะ อากาศสดชื่นแจ่มใสนะคะ จิตใจเบิกบานยิ้มรับวันใหม่นะคะ ทุกคนขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ความโชคดีนะคะสำหรับวันนี้และทุกๆวันจ้ะ ดอกไม้สวยนะคะ ดอกต้อยติ่งสวยมาก มีหลายสีนะคะ แต่วันนี้เราถ่ายสีชมพูค่ะ ทุกคนมาให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ และนี่เป็นดอกพญาสีทิศนะคะ วันนี้นะคะก็เพิ่งออกดอกจ้ะ โชว์ดอกสวยงามมากๆค่ะพญาสีทิศเพิ่งออกดอกได้2ดอกนะคะ ทุกคนเราก็เก็บ ดอกพญาสีทิศนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ2ดอกค่ะ จริงๆก็จะมีอยู่4ดอกนะคะ ช่อหนึ่งจะมี4ดอก แต่วันนี้ออกแค่2ดอกค่ะทุกคน และนี่เป็นดอกเข็มนะคะ สีเหลืองนะคะ เหลืองสวยงามค่ะ ทุกคนคะก็หาชมยากมากๆค่ะ ดอกเข็มที่มีสีเหลืองนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นสีแดงนะคะ ที่สวยสดใสมากๆ และนี่ต้นโตมากเลยนะคะ เป็นดอกโตจ้ะ และนี่เป็นว่านมหามงคลนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาชมสวนนะคะ ข้างๆบ้านเรานี่แหละจ้ะ แล้วนี่คือเขาเรียก รวยไม่เลิกค่ะ ก็จะเป็นว่านมงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ คือรวยไม่เลิกเป็นต้นไม้ที่มีความมงคลนะคะสำหรับท่านไหนที่เพาะเลี้ยงไว้ปลูกไว้นะคะ ก็จะมีความเป็นสิริมงคลมากๆค่ะทุกคน แต่ถ้าวันไหนนะคะว่าน นี่แหละรวยไม่เลิกออกดอกเมื่อไหร่นะคะ ก็เตรียมรับทรัพย์กันไปเหนาะๆเลยค่ะทุกคนพิสูจน์ได้นะคะ ต้องเอามาปลูกแล้วก็ดูแลเองค่ะ นี่คือกระถางใหม่นะคะเราก็เติมเพิ่มมาอีกหนึ่งกระถางนะคะกำลังเจริญเติบโตงอกงามค่ะ ทุกคนเก็บภาพบรรยากาศดีๆค่ะ สวยงามมาฝากให้เพื่อนๆนะคะ ทุกคนนะคะได้ชมความสวยงามของนะคะต้นไม้มงคลนะคะ ที่อยู่ริมรั้วข้างบ้าน